สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอญ่าแฟมิลี่อิงอิงแลนด์นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ก็ตำแตงค่ะเพื่อนๆค่ะตำแตงวันนี้ก็ตำแตงซีฟู้ดนะคะ ก็ไม่ได้ว่าจะใหญ่อะไรมากมายนะก็มีอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเขามีตำแตงนะคะ แล้วก็มีหมูทอดนะก็มีอ่ากุ้ง กุ้งหอยปูนะไม่ใช่กุ้งหอยปลาหมึกนะเล็กๆนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ ที่มีอยู่เนาะ หิวหิวข้าวไปข้างนอกมาก็กลับบ้านมาทำตำแตงนะคะ ก็มีองุ่นนะคะพี่น้องค่ะองุ่นแล้วก็ อินทผลัมเนาะ <laughs> เรียกถูกไหมก็ไม่รู้นะคะพี่น้องก็มีน้ำส้มเนาะก็พี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เอญ่า Family in England นะคะ กดอ่า subscribe เป็นเอให้กำลังใจเอด้วยเนาะก็ มากินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะมากินด้วยกันมากินด้วยกันเนาะตำแตงนะมองจะมองไม่เห็นตำแตงเนาะ เพราะว่าหมู ตำแตงตรงกลางก็พวกซีฟู้ดซีฟู้ดนะผักอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆค่ะ หิวข้าวค่ะวันนี้ไปเลาะมานะคะไปเลาะมาด้วยเนาะก็กลับมาก็ตำแตงกิน <laughs> ขอบคุณนะคะพี่น้องค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ เอคนนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนั้นก็เราเข้ามากินข้าวกันเลยค่ะพี่น้องค่ะอ่าหิวมากเลยเพราะว่า อุ้ยตายแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลืมข้าวเหนียวกับพี่น้องค่ะนั้นไม่ต้องเอาข้าวเหนียวนะเพราะว่าข้าวเหนียวนี่มันทำให้เราอวบอ้วนเนาะไม่ต้องกินข้าวเหนียวก็ได้เนาะ อย่างนี้ก็อิ่มแล้วอะ ข้าวเหนียวอยู่ในบ้านนะคือเก็บไปเก็บมามาค่ะพี่น้องค่ะกินด้วยกันกินด้วยกันเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะอืม วิวข้างบ้านเนาะ เนี่ยถังขยะสีเขียวนี้ก็ เป็นอ่าเป็นหญ้านะที่ใส่ไปหญ้าที่ตัดแล้วก็ใส่ถังขยะเนาะ มันก็ไม่ได้สกปรกอะไรมากมายเนาะ ก็ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส อืม ดูก่อน มือล้างเลยนะคะก่อนมากินด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อย อืม หมู ค่ะพี่น้องค่ะมากินด้วยกัน หิวมากๆไปเลาะไปเลาะ ลมแรงพี่น้องค่ะผมเข้า มาเลยค่ะมาเลยค่ะ อืม โอ้ยดูไปเต้น นี่ไม่สะใจเนาะ หมู หมูกรอบ แบบนี้ เหนื่อยมาก อืม อร่อย กรอบ กรอบหวานเลยเพราะว่าเราปลูกเองเนาะ เราจะใช้มือเนาะ อืม มาเลยค่ะ มามาค่ะทุกคนค่ะมาค่ะกินง่ายๆ นะคะปกติก็ตำแตงกินเมื่อไหร่ก็แซ่บ ตำส้มกินกินเมื่อไหร่ก็แซ่บเนาะ อืม <coughs> อืม สำลักค่ะพี่น้องขออภัยด้วยกินคำใหญ่ อืม อืม อร่อยมาก กินข้าวด้วยกันค่ะ เหนื่อย เมื่อคืนนอนเกือบหกโมงเช้านะคะพี่น้อง วันนี้เลยไม่ได้ตามใครมากเนาะ ออกนอกยังไม่ได้ตามใครเลยกลับมาก็ยังไม่ได้ตามใครเลย อืม อืม ครับ อืม พี่น้องค่ะอร่อยมาก หิว คุณหลวงกลับมาก็เข้าไปทำงานต่อ เนี่ย สามทุ่มต่อ อ๋อ อ๋อ อร่อยฟิล มากินด้วยกัน ฝากกดไลค์ด้วยนะ กดสั่งกระดิ่งให้ด้วยเด้อ อืม หิวมากหิวมาก ผักสลัด เอาไปลวก อ่ะ อืม แมงวัน <laughs> มาใหม่ไม่หวัง แซ่บค่ะ อืม ลม ลมดีมาก พายุลมเข้านะคะ อืม อืม ใช่ไหม อืม หิวอ่ะไปแล้ว แล้ววันนี้ กลับมา สี่โมงกว่าแล้ว นี่แม่แต่งหน้า ทำคลิปนะ ว่า ไปข้างนอกมา แซ่บ อืมอร่อย นี่ค่ะแป้งอ๋อ แล้วก็ อืม อืม อร่อย อืม สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ กินด้วยกันยังที่ยังไม่กินข้าวไหม อืมแซ่บแซ่บ <laughs> ตอนเช้าสามีตัดตัดหน้า หมูหมักเอง ทอด อืม อร่อย อืม ชน อืม กำแรงกลัวจะปลิวหมวกไปเนาะ เฮ้ย ยิงเอาคือเอา มาเด้อมาเด้อ หิว นี่น้องขาวหิวมาก ใครหิวก็มากินด้วยกัน ทำเลยค่ะ ว้าว ก็จะหมดละ ลูกกินข้าวอยู่ในบ้าน ทำแบบสปาเกตตี้ให้เขากิน เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ อืม หิวเรากลับมา หิวมาก มาแล้วค่ะ เอาอุ่นด้วย เดี๋ยวขึ้นเวทีต่อเนาะ มาเจอกันที่เวทีเนาะ เย็นนี้อ่ะ เจอกันนะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะอ้ำ มาจ้ะค่ะ เผ็ดนะคะพี่น้องค่ะเผ็ดเผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ด อืม ไม่ไหวค่ะ กินเดียว คนเดียวไม่แซ่บก็เลยหาพี่น้องมากินด้วยเนาะ มันจะค่ะพี่น้องค่ะ อืมอร่อย อร่อย แก้เผ็ด แก้เผ็ดเด้อ อินอินอะไรนะ อินทผลัมใช่ป่ะ มาด้วยค่ะ อืม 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 ก็มันก็อิ่มแล้วอ่ะ ค่ะจะเป็นนะ พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะมันเผ็ด ให้ทายพริกกี่เม็ดนะ เขียนใต้คอมเมนต์นะว่าพริกกี่เม็ด อร่อยมาก กินคนเดียวก็แซ่บ อืมอืมอืม อืม มาเลยจ้าเดี๋ยว ก็จะเสร็จแล้วค่ะ อืม ลมแรงมากพี่น้องค่ะลมแรงมาก หมูชิ้นสุดท้ายนะคะพี่น้อง อืม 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 กินผสมปนเปกันไป อืม พอละ อิ่มแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะจ๊ะพี่น้องค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกคนมีเป็นวันที่ยอดเยี่ยมด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ